สวัสดีครับวันนี้มาดู วิธีการเอา ปุ่มบันทึกหน้าจอของ iOS สิบหก นะครับ มาไว้ในเมนูลัด เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ในแถบเนี้ยดึงสไลด์ลงมา ทางขวานะ ดึงลงมาดู มันจะไม่มีใช่ไหมปุ่มบันทึกหน้าจอ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตั้งค่ากันนะ ที่ตั้งค่าก็คือเข้าไปในตั้งค่า ศูนย์ควบคุมนะครับ มันเห็นไหมเห็น เห็นพวกไฟฉายนาฬิกานับถอยหลังเครื่องคิดเลขกล้องตัวสแกนรหัสสไลด์ลงมาดูอีกทีนึง เห็นไหมไฟฉายนับถอยหลังเครื่องคิดเลข แล้วก็กล้องตัวสแกนมีอยู่แล้วอ่าพอมีอยู่แล้วในนี้ก็คือส่วนที่เป็นบวกสีเขียวเนี่ยครับ เราอยากให้มัน ปุ่มไหนไปลงอยู่ในแถบเครื่องมือลัดเนี่ย เราก็ไปกดบวกได้เลยอ้าวเดี๋ยวเราอยากจะให้ บันทึกหน้าจอนะครับ เข้าไปอยู่เรากดบวกเห็นไหมบันทึกหน้าจอเข้าไปอยู่ข้างบนละเอาสไลด์ลงมาดู นี่ปุ่มบันทึกหน้าจออยู่ในนี้แล้ว โอเคเราอยากให้อะไรอีก เข้าไปอยู่เอาบันทึกเสียง บันทึกเสียงเข้าไปอยู่ด้วย อะไรอีก โหมดมืด เข้าไป การอ่านแจ้งเตือนเอาโอเคแค่นี้ก่อนเนาะเข้าไปอยู่ เราสไลด์ลงมาดูว่าอยู่แล้วยัง เห็นไหมบันทึกหน้าจอบันทึกเสียง เข้ามาอยู่ในนี้หมดแล้ว นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ประมาณนี้เอา สมมุติเราจะบันทึกหน้าจอเนาะเราก็สไลด์ลงมา แล้วก็กดปุ่มนี้เลย กดปุ่มบันทึกหน้าจอ เห็นไหม ดูนะบันทึกยัง อ้าวกดหยุด งั้นไปดูนะครับ โอเคนี่เห็นไหม มันบันทึกแล้ว โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ